โอเคเลย
อันนี้เตรียมเมนูอะไรเจ๊อ๊อด
อันนู้นเหรอเดี๋ยวตุ๋น ฟักมะนาว
ฟักตุ๋นมะนาวดองสุดยอด
แม่ค้าก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนาะ
<laughs> ทำทุกวัน
ทุกวัน ทุกวันแล้วห้ามซ้ำด้วยนะ ห้ามซ้ำคิดจนงงแล้วคิดจนงง
อันนี้ก็ฟักตุ๋นมะนาวดอง สุกแล้วซี่โครง พร้อมที่จะแกง
ยังนุ่มยัง
ฟักมะนาวดอง เดี๋ยวเราตุ๋นอยู่ในนี้นี่เดี๋ยวมันก็นุ่ม
ใช่ใช่ เอ้ย เห็ดหอม
เพราะตอนนี้เจ๊อ๊อดเขาจะแกง
แช่เห็ดหอม
ยังไม่ตีสี่นะอ่ะมาดูนาฬิกาหอนาฬิกาประจำ
เดี๋ยวใคร ใช่ยังไม่ตีสี่
ช้าหรือเร็วเนี่ย
เร็วไอ้กา เร็วนิดหน่อยมั้ง
ยังไม่ตีสี่
ยัง ใช่ดอกเล็ก
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
โอ้ยเขาเรียกเป็นดอกจ้ะเธอ
สวัสดีเจ๊อ๊อดครับ
สวัสดีค่ะ
ฟักตุ๋น
ฟักตุ๋นมะนาวอีกแล้วจ้ะ
มะนาวดองซี่โครงไม่ใช้ไก่อ่ะ
ไม่ใช้เลย
พี่อุ่นนี่ก่อนเลยเนี่ยวางไว้ให้เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวอุ่นไอ้นู้นเลยทีนู้นทีหลังทีหลังทีหลัง
ขายมากระทะนี้เพราะว่า เดี๋ยวเราจะตักขายอยู่นี่เลย มาแล้ว เสียง
เสียงเดิม
ประจำ เผาขาหมู เพราะว่าเราตุ๋นไว้ เกือบชั่วโมงละ ตุ๋นไว้เกือบชั่วโมงละ
เดี๋ยวสายจะลอง
พอจะเปื่อยก็
ต้มหน่อไม้อาจารย์ดูที่มันขมไหม
พอน้ำซุปเนี่ยสุดยอด มาย้ายกระทะมาเรียบร้อย จะเริ่มลงมือ
มันมีสองเตามันเร็วหน่อย
แกง วันนี้เจ๊อ๊อด
ขอน้ำ
ผมสั้นแล้วไม่ได้ใส่อะไรข้างหลังแล้วใช่ไหม <laughs> ตอนนั้น FC ก็ถาม
ดูว่าให้ดูว่ามันเยอะไหมเนี่ย
มา
อาจารย์เนี่ยให้ดูดิว่ามันเยอะไหม
ส่องไรผมหน่อย เยอะหรือยัง
ผลลัพธ์เนี่ยดูดิดูดิดูดิ
นี่เห็นไหม
ใช่ไหม
ก็กำลังจะ
ไม่ได้ใส่วิกดึงดึง
กำลังจะขายยาอีกแล้ว
ของแท้ของแท้ของแท้
กำลังจะขายอาหารเสริมอีกแล้ว
ขายยารวยเร็วนะ <laughs> เม็ดละเท่าไหร่
ฟักลง
อาจารย์ ส่งยาแล้ว
ก็ที่ถามกันมาอาหารเสริมสุขภาพเนาะ เดี๋ยวจะเจ๊อ๊อดใครก็คนก็สั่งมาเยอะ
ใครสนใจก็โทรเข้ามาเลยนะจ๊ะเบอร์ส่วนตัว 0817054063 คุยกันได้
ใช่ ตอนนี้มี3ตัวเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
ตัวไฟเบอร์
ไฟเบอร์ แล้วก็เกี่ยวกับผม บำรุงผมไม่ให้หลุดร่วงให้ผมงอกขึ้นใหม่แล้วก็ยาสระ
เดินมาดูหน่อยเนี่ยอยู่หน้าร้านเนี่ยอยู่หน้าร้าน
แชมพูสระ ช่างมัน
นี่ครับ นี่3ตัวนี้ นี่คือตัวไฟเบอร์ที่บอกนี่แชมพูสระ
พอ
นี่คือ
เอาฝาปิดหน่อย
แคปซูล นี่ผมทานอยู่
ฝามา
วันละเม็ดทุกวันนะเนี่ย รู้สึกกระชุ่มกระชวย เดินมาดูยาเจ๊อ๊อดใส่ ไหนเป
วันละหลายเม็ดไม่ได้นะเดี๋ยวเดินไม่รู้ตัวนะ
ิดดูแป๊บนึง ใส่ไอ้นี่ไปใช่ไหม
<laughs>
นี่ฮะ
เดี๋ยวยังไม่ได้ใส่เม็ด
เดี๋ยวเราจะตุ๋นเกากี้
เก่าขี้แดงๆอีกใช่
นี่ตุ๋นไป
ปิดไว้ก่อน
ผมกินวันละเม็ดไง ก็รู้สึกกระชุ่มกระชวย
วันละเม็ดดีแล้ว ถ้ากินเกินเม็ดก็อันตราย
กินหลังอาหาร
ล้อเล่นไม่ใช่ยาบ้า
นึกว่าอันตรายนึกว่าจะฟิตเฟิร์สอะไร เมื่อกี้เห็นแอบ แง้มฝาโอ่งใส่อะไรไปอีกนี่ รากผักชีไปอีก อ่ะเอาอะไรมาแล้วเนี่ย
ปลาสลิดสดๆค่ะแดดเดียว
หลังจากห่างหายไปนานเพราะว่า ของ
<laughs> ไม่โอเคอะ
ไม่ โอเคก็เลย
แต่นี่อร่อยมากเขาบอก
นี่ก็เลยไปได้แหล่งปลาสลิดมาใหม่
ใช่นี่อันนี้ดองธรรมชาติดองน้ำปลา แต่มีวันไม่เยอะหรอก
นี่มาวางนี่คือจะขายอย่างนี้เลยใช่ไหม
ขายอย่างนี้เดี๋ยวก็ทอดเหมือนกัน
ขายอย่างนี้แล้วก็มีทอดด้วย
ใช่ นี่ชั่งเป็นกิโล
นี่เห็นบอกว่าซื้อมาได้ถูกกว่า
มันก็ขายถูกกว่าที่อื่นรับประกัน
สมมติซื้ออย่างนี้ขายตัวเท่าไหร่
เป็นโล 220
โล220แต่ต้องไปทอดเอง
ใช่
แต่ถ้าทอดให้ขายตัวละ
50
50 บาท
ไอ้แดงตรงนั้นมีปลามั้งยังเอาไปให้มั้งยัง
มีปลาสลิดขาย
เอากระมังมาไป อ้วนๆทั้งนั้นแหละ ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยนี่
สับปะรดตอนนี้ก็เป็นสวนผึ้ง
เป็นตัวเมียเนี่ยปลาต้องซื้อเลือกเอาเป็นตัวเมียใช่
ตัวเมีย อันนี้จะเลือกไปทอดเนาะ
ใช่
แล้วเราก็มีน้ำพริกมะขามด้วยนี่กิน
ใช่
นี่คลุกข้าวร้อนๆน้ำพริกมะขามปลาสลิดโอ้ยสุดยอด
กินกับปลา
โอ้ยเดี๋ยวเช้านี้กินเมนูนี้ดีกว่า เจ๊อ๊อดหุงข้าวร้อนๆ
เอานี่ก่อน
พริกมะขามปลาสลิด
เอาไป10 ก่อน
ทอด
เอาอีกนะ
ทอดเผื่อผม2ตัว ซื้อไป2ตัว ปลาสลิดอะไรนะเนี่ยผมว่าปลาสลิดบางบ่อนี่ปลาสลิดอะไร
มีทุกบ่อค่ะ
ทุกบ่อทุกบ่อ
มีทุกบ่อไม่ใช่บางมีบางบ่อมีทุกบ่อ
สลิดทุกบ่อ ไม่สลิดบางบ่อ
เดี๋ยวนี้ไม่จริงหรอก
เดี๋ยวนี้มันก็เลี้ยงไปทั่วเนาะ บางบ่อเลิกแล้วบางบ่อทำคอนโดหมดแล้ว
ใช่ คนบอกว่าไอ้นู่นมาจากไอ้นู่นไอ้นี่อ๋อเราไม่เชื่อหรอกแล้วแบบผักดองอ่ะดองน้ำข้าวน้ำซาวข้าวจะไปจริงได้ยังไงเขาดองเป็นคันรถ พูดไป
จะไปซาวข้าวที่ไหนมา
ใครจะซาวข้าวขนาดรถ10 ล้อลงไม่ใช่หรอก
อ่ะอันนี้หน่อย
อันนี้กายศาสตร์ กวนธรรมชาติทุกอย่างคั่วใหม่หมดนะมีถั่วมีงามีข้าวตอกอะไรคั่วเองหมดเพราะคนอายุเยอะแล้วทำ
น้ำ ไม่ใส่แบะแซ
ไม่ใส่น้ำอ้อยอย่างเดียวไม่แข็งไม่เหนียวกรอบ มี FC คนหนึ่งชื่อหมวยนะถ้าคนติดตามเขาจะรู้เขาบอกเขาไปแช่เย็นนะยิ่งกรอบกว่าเดิมอีก
อ้าวเหรอ
จริง
แค่เย็นยิ่งกินอร่อยกว่า
ใช่เขาบอกลองดิพี่ออสลองดิบอกเราไม่เคยเหมือนกัน
นี่กินกับส่วนมาก
นี่วางไว้เฉยๆก็อย่างเงี้ยแล้วก็ผูกไว้
คนโบราณเขากินกับกล้วยไข่
กล้วยหอมเอ้ยกล้วยไข่ใช่แต่ออนกินกล้วยไม่เป็น
กล้วยไข่ ไม่มีกล้วยไข่กินกล้วยหอมกินกล้วยไม่เป็นอีก
ออนกินกล้วยไม่เป็นทุกอย่าง
อืม
กล้วยทุกอย่าง
ว่าจะแบกกล้วยมาฝากก็กินไม่เป็นอีกนะ
ไม่ต้อง โกรธเลย เนี่ยดูดิเนี่ยนะทำสะอาดไหมอ่ะอาจารย์
ใช่
ตัวก็เท่าฝ่ามือพอดีเลยนะกำ
ครับ เพราะ
ลังกินอ่ะพูดถึงถ้าใหญ่เกินก็ไม่อร่อยนะปลาเนี่ย
ที่ห่างหายไม่ค่อยมีขาย FC ถามมาเพราะไม่เจอของ
ไออีอ่ะเอาไปญี่ปุ่นเอ้ยไปฮ่องกงอ่ะติดใจไออีอ่ะ
อ๋อ อีกลับไปยัง
ยังเดี๋ยวใกล้ๆกลับเขาก็จะเอาไป
อยู่เนาะ เออ นัดสังสรรค์กินข้าวก็ได้
ต้องทำสะอาดใช่เนาะ แกน่ารักมาก
อ่ะ
เดี๋ยวมาแล้วชวน
ของหน้าร้านฮะขายของเสร็จกลับมา
กลับมาแล้วชวนไปปาร์ตี้กันดีกว่าเดี๋ยวว่าใจแตกอีก
ใจแตกแล้ว
ใจแตก
เปิดผอบ
เดี๋ยว ให้ร้อนๆก่อน
เรายังไม่เปิดใช่ไหมก็ร้อนๆก่อน
มันเดือดช้าค่ะอาจารย์ปิดให้มันเดือดให้มันโมโห
เออ ตุ๋นไปเรื่อยๆไหน เห็นว่าไปเลือกมะนาวดองเจ้านี้ หอมเหรอ
หอม
ได้เจ้าที่หอม
คนแก่ทำอ่ะเนาะ
มะนาวดองนครปฐม
ใช่ คนก็
ตลาดมีทั้งตลาดนี่ไม่เอา
ไม่เอาเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยดูน้ำเนื้อมันจะเป็นอย่างเงี้ยดูดิ
ห่อไปเอานครปฐมมา เออ
ถ้าเป็นถ้วยๆใช่ถ้าเป็นถ้วยๆมันไม่หอมอย่างนี้นะ
ดองโบราณนะป่ะ ไหนก็ติดเขียวๆคือยี่ห้อเขาป่ะ
คือยี่ห้อเขานะ
ไหนดูหน่อย อ่ะ
ไม่ต้องไปนั่นให้เขาหรอกช่างเขา
ไปตามดู
แต่เรารู้ว่าอร่อยใครอยากได้ก็มาฝากซื้อแต่ก็ไม่ค่อยได้ไปบ่อยนะบ้านนะเหนื่อย
เรารู้ว่าอร่อย
เหนื่อยขี้เกียจขับรถเหนื่อย วันนั้นเอามาคนก็ขอซื้อก็ให้เขาไปแบ่ง
ว่า ว่าจะชวนให้ขับรถไปเที่ยวเชียงใหม่กันหน่อย
จาน จานอะไร ไม่ได้เก่งนะ ไอ้หน่อยอะเก่งไอ้หน่อยขับรถเก่ง
<laughs> ดีแล้ว วันหลังไปไกลๆกันมั่ง
ใช่ให้หน่อยให้หน่อยอะวันนั้นให้ขับรถออสนะไป ไปไหนอะไปซื้อของไปซื้อของที่ไหนอะ ไอ้อะไรเทียนทะเลอะไรกันไอ้หน่อยเขาก็ให้ขับรถออสไปอะ
ฮะ
ทำไมมะ เออรถเจ๊เบาดีเหมือนกันนี่เขาขับแต่ไอ้รถอะไรของเขาอะ
เออ รถของตัวเองอะใช้ล้อใหญ่ๆไง โฟวิว รถเขาอะ
ไอ้คันเล็กอะคันอะไรก็ไม่รู้อะ
อ๋อคันเล็กเขาฮะ
คันเล็กๆก็โอ้ยรถเจ๊เบาดีเหมือนกันนี่ โตโยต้ามันใช้ง่ายอะนะ
อืม
เอาให้มันแรงๆหน่อยเอาแรงๆหน่อย
เร่งไฟ
แต่ตอนนั้นออสยังเล็กๆอยู่ไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
คนพี่คนอื่นเขาเล่าให้ฟัง
กำลังเล่าเรื่องสมัยเด็ก
อืม มะม่วงอ่ะจะส่งมา
ๆคนสมัยรู้จัก จะรู้จักกับคำว่าลมเพลมพัดอะ
เออ ออสเคยได้ยินแต่ก็ไม่รู้เหมือนกับเขาปล่อยของมาอะไรเงี้ยไปโดนเข้าดวงไม่ดีอะนะ
วิ่งเล่นน้ำฝนเหรอไปเก็บมะม่วง
ไปเก็บมะม่วงไม่ได้เล่นไปเก็บเด็กอะนะมะม่วงหล่นก็ไปเก็บกันใช่
ฝนตก ฝนตกหนักเปล่า
ฝนตกนะสมัยก่อนมันมีฝนตก
แล้วอยู่ล้มตึงเลย
ล้มเลย ก็ตาย ไม่ได้ฟ้าผ่าหรอก คนสมัยก่อนจะเรียกลมเพลมพัด
แล้วไม่ไปให้หมอตรวจอ่ะ สมัยก่อนนะเนาะ
ไม่หรอกคนสมัยก่อนไม่มีหรอกนะตายก็คือตาย
ไม่ทันสมัย อาจจะมีโรคประจำตัวอะไรอย่างนี้
ก็ยังเด็กอยู่ไม่ได้นั่นหรอกก็ยังแข็งแรง
อ๋อชาวบ้านก็เลยบอกลมเพลมพัด
ใส่มะนาว
ใส่ไป กี่ถุงเนี่ย
เอา
ใส่พร้อมน้ำเออหอมหอมจริง
หอมหอมใส่แค่5 ลูกพอ
หอมจริงหอมจริง
ใส่4ลูกพอ
อืม
เดี๋ยวเยอะ ของเราต้องใส่มะนาวสดอีกด้วยนะ
มะนาวสดด้วย
ใช่มันจะได้หอม
เดี๋ยวเราก็ตุ๋น นี่ ตีสี่พอดี
นี่มะนาว
ตีสี่ครึ่งตักได้ ตักได้ไหมตีสี่ครึ่ง
ยัง
ครึ่งชั่วโมงนี่ตีสี่พอดี
อ๋อได้ได้
ข้างๆทอดปลาสลิดแล้วนะฮะ หมายตะหมาย ตะหมายยิ้มหวานเลย เสื้อหนัง
แดง มะนาวสด
มะนาวสดด้วยหอมเข้าไปใหญ่ หอมทั้งมะนาวดองทั้งมะนาวสด เคล็ดลับปะเนี่ย ผมแกงหมูใส่แต่มะนาวดองไม่เคยบีบมะนาวสด
ใช่ไหม
หลบ
รสมันจะจี๊ดขึ้นมา
แล้วขายไก่วันไหนนะไก่ไหว้ วันนี้วัน
วันนี้วันที่2วันที่4
ที่ 4 กันยา
ไก่สดนะ
จ้ะ
ไก่สดเลยไก่ว่ายนี่แหละ
ไก่ไหว้ เริ่มขายวันที่ 4
ใช่แต่ถ้าให้ต้มด้วยต้องเป็นวันที่6 เช้า
ที่ 6 คือวันไหว้เลย
มาเอาอย่างนั้นแต่สั่งล่วงหน้านะไม่ได้วางขายนะ
บอกเบอร์
0817054063โทรมาจองได้เลยค่ะตั้งแต่วันนี้เลยโทรจองได้เลย
โทรมาจองได้ครับ แล้ว เสร็จแล้วมาเอาอยู่ไหนอะร้านอยู่ไหนบางคนยังไม่รู้จัก
รู้สิร้านเจ๊อ๊อดน่ะรู้จักทั้งเมือง
รู้จักข้างเมืองอีก
เขียนนะใช้กระปุกลูกมาซื้อ
<laughs> ได้เลยไม่มีปัญหาขอบใจมาก
อีกแค่กระปุกมาซื้อแกง
ซื้อประจำ
เอาเงินเก็บลูกอีก
ซื้อทุกวัน <laughs> อยู่ตลาดวัดกลางตลาดภูเขตตลาดภูถนนเทิดไทย10ใช่
คำว่าวัดกลางคือวัดจันทาราม
ใช่ ก็ไม่มาก็ปักหมุดอ่ะคือถ้าเดี๋ยวนี้คนเขาจะรู้จักปักหมุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะทำไม่เป็นหรอกนะ
นี่ วัดกลาง
ใช่
ตลาดภู ช้อนทองมาแล้ว
<laughs>
แล้วก็เบอร์เดียวกันนะฮะจะสั่ง
ยังไม่ได้ชิมอะไรเลย เบอร์เดียวกันค่ะ
อาหารเสริมสุขภาพ
ของหมอสรุตนะด็อกเตอร์สรุต
ดร. สรุต
ด็อกเตอร์สรุต
ไม่พูดสรรพคุณแล้วพูดบ่อยแล้ว
ใช่
เกิดใครเพิ่งมาดูก็
ก็มาดูตัวเป็นๆเลยมาดูเจ๊อ๊อดตัวเป็นๆเลย
ดู <laughs>
ดูคลิปเก่าแล้วก็มาดูตัวเป็นๆใหม่ๆเนี่ย
ใช่ ก็ลองดูคลิปเรื่องสรรพคุณของ ไม่พูดมากไงเพราะเราขายดีอยู่แล้ว
<laughs>
FC ส่วนมากก็จะรู้ซื้อกันเป็นประจำอยู่แล้ว เห็นผล
คนซื้อหมดก็มาซื้อคนหมดก็มาซื้อ
เห็นผลก็คือเนี่ยเขาดูเจ๊อ๊อดนี่แหละ
ใช่ ใช่
ผมเผ้าขึ้น ข้างหลังเมื่อก่อนเป็นขาวๆเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไข่ดาวไข่ดาวเขาเรียกไข่ดาวเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไข่ดาว
ไม่มีไข่ดาวไข่เจียวแล้ว
โอเคไหมเดี๋ยวก็ตุ๋นต่อเนาะ
ใช่
ตุ๋นต่อไป ซี่โครงหายไปไหนหมดอ่ะนอนอยู่ข้างล่างแล้ว
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะ
อ๋อ อยู่ข้างล่างหมด
มันนอนขี้เกียจ
กำลังเปื่อย
มันขี้เกียจมันนอน
โอ้โอ้ เราไม่ตักไปไหนนะตุ๋นอยู่ในนี้
ใช่
ขายหมดก็หมดอยู่ในนี้แหละ
ใช่ เกลือเกลือ อ่ะแดง ยกที่เดิม
ปรุงให้ลงตัว เนี้ยเขาเรียกว่าตุ๋นเนาะไม่ต้องให้เดือดพลัก
ใช่ใช่ ตุ๋นไปเรื่อย
ตุ๋นไปเรื่อย
ๆไม่ได้ต้มตุ๋นตุ๋นฟัก
ๆใช่
ตุ๋นฟักมะนาว
โอเคเป็นอันว่าเสร็จ
ใช่รอให้ฟักมันนุ่ม
รอตักขาย
เดี๋ยวใส่นี่ก่อนใส่ไอ้ดอกแดงก่อน
เกากี้เกากี้
มันจะสวย
เพิ่มสีสันแล้วก็มีประโยชน์ด้วย
ใช่
แต่ยังนึกว่าเสร็จแล้วยังไม่เสร็จเกากี้ด้วย
เอามานี่เลยแดงนี่เดี๋ยวพี่ล้างเอง แกะเอง ยกนี้ไปเลย โหไอ้กระบอกมันก็แดงเลยมองไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> ขันกระแดง ล้างก่อนนะ เกากี้มาแล้วครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ตีสี่
ในนั้นก็มี
ตีสี่ครึ่งได้ขาย
เนี่ยจะเป็นเงี้ยพอเราล้างแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันก็หวานหวานนะเนี่ย
หวานใช่ จะออกหวาน
บำรุงสายตาบำรุงหัวใจดีมาก
บำรุงหัวใจให้เป็นสีแดง
<laughs> ไม่เป็นสีชมพูเหรออาจารย์สีแดงโหดไป
ก็เรียบร้อยครับ อีกครึ่งชั่วโมงตักขายได้ขอบคุณเจ๊อ๊อดครับ
จ้า จ้า ดีค่ะ
เจอกันคลิปต่อไปจ้า
จ้า